สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Among Us นะครับ เกม Among Us เป็นเกม จับฆาตกรที่อยู่ในหมู่พวกเรานะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลย วันนี้เราจะเล่นโหมดอะไรดีอ่ะ อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ เหมือนเป็นการเลือก ที่เหรอ เอาอันเดิมนี่แหละ อันนี้เราสามารถแบบพิมพ์โค้ดได้นะครับ เช่นแบบ อันเนี้ย คือแบบชื่อ คือแบบเลขโค้ดอันเนี้ย โค้ดห้องอ่ะชื่อว่า AEIOU ก็แบบพิมพ์ไปเลย จะเข้าห้องนั้นทันที ทำให้ขี้เกียจมาหาตรงนี้ ขี้เกียจแบบหาตรงนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะหนึ่งคนด้วยยังไม่อยากเล่นยังเสียเวลา อ่ะวันนี้ผมไม่เป็นผู้หญิงแหละ แต่เป็นฟักทอง สีส้มด้วย ฟักทองเอา คือผมชอบใช้ฟักทองมากเลยหรือจะเอาอันอื่น เป็นหมีละกันหมีสีน้ำตาล เฮ้ ใครชอบผมบ้าง ทุกคนใครชอบผมบ้าง เพื่อน แล้วห้องนี้เป็นอะไรกับการหลุดเนี่ย เป็นอะไรกับการหลุดเป็นอะไรกับอะไร5 4สตาร์ทได้แล้ว สตาร์ทได้แล้ว สตาร์ทได้แล้วเพื่อนสตาร์ท เจ้าหมีเป็น crewmate ครับ เจ้าหมีเป็น crewmate นั่นก็คือเรา เป็น crewmate ได้เฉย เมื่อกี้ทำได้เฉยไม่มีสัญญาณอีก เพื่อนทำได้ไหม เฮ้ย โอเคมีหลายคน ต้องคอยตรวจตราใครเข้าห้องเรา ถ้าฆ่าตรงนี้นี่ ไม่ไหว <laughs> คือผมเป็นคนเล่น Among Us เก่งระดับกลางนะครับ ระดับมอนมอนโนมอนมอน เฮ้ยเฮ้ย นี่มีใครไหม โอเค อันนี้ quest ยากด้วย โอ้โห เฮ้ยสีเขียว สีเขียวมีอะไรจะสารภาพครับ โหวตเลยเพื่อน เชื่อเรา ถ้าเพื่อนๆเชื่อเรา ทุกคนจะไม่ผิดหวัง อันนี้หมายถึงเพื่อนในเกมนะครับ <laughs> พี่ปุด นะเพื่อน ถ้าไปโหวตเรานะ ฆาตกรฆ่าหมดแน่ ถ้าไม่เชื่อเรา โหวตกรีนเลย โหวตเลย Pink is imposter ใช่เหรอ แกเป็น imposter นะ ไม่ใช่ อ่ะ เป็น imposter จริงด้วย เหลือหนึ่ง imposter หนึ่งในนั้นน่าจะเป็นสีชมพูนะ หนึ่งในนั้นน่าจะเป็นสีชมพู กูว่า ฆาตกรเหมือนจะ ปิดประตูด้วย แล้ว กดปุ่มอีกแล้วเนี่ยห้องนี้มีอะไรกับการกดปุ่ม ยังไม่ได้ทำ quest เลยแต่ quest หนึ่ง เจ้าหมีน้อย What happened โหวต เหลืองเหรอ สีเหลือง ไหนเหลือง เหลืองนี้เหรอ เหลืองอันนี้ตายแล้วน่าจะเหลืองนี้ ผมโหวตแล้วโหวตแล้วแล้วก็โหวตด้วย เราโหวตคนที่เท่าไหร่คนที่สอง อ้าว คนที่เป็น impostor หลุดออกจากเกมไม่ได้ออกใช่ไหม เดี๋ยวผมคอยบอกนะว่าแบบใครหลุดบ้าง ไม่แน่ใจว่าทุกคนจะมอง โหคนนี้ก็หลุด ใช่ไหม หลายคนมากอะ เสียงเข้าไมค์เปล่าก็ไม่รู้นะครับ <laughs> เสียงเข้าไมค์เปล่าก็ไม่รู้นะครับ Not imposter สีชมพู ไปละ สายไฟชอบหลุดเนาะแบบเนี้ย สายไฟชอบหลุดก็คือแบบต่อปุ๊บหลุดเลย แต่อีกหลายคนเลยแฮะ โหวต ใครอะ ใครอะใครอะใคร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  แล้วใครอะ ใครอะ LIME โหวตได้แล้วนะเพื่อน อ่ะเพื่อนโหวตก่อน คนโหวตกันยัง1 1 2 4 5 1 2 3 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5โอเคเดี๋ยวคนนี้ที่ยังนับโหวต ยังนับโหวต อ่ะอันนี้พูดแล้ว แต่ว่าคนนี้ไม่พูด ลา สีน้ำตาลอ่อนเราไม่เชื่อแก ว่าแบบแกเป็น crewmate ฉันไม่เชื่อเนี่ย ผมไม่เชื่อ ไม่เชื่อ เพราะว่า แกโหวตเราแล้วเราเป็นคนไม่ดีตรงไหน เราไม่เคยพูดคำหยาบไม่ฆ่าคนเลยเฮ้ย เห็นไหม อยู่อ่ะคอยตรวจตรา ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า ถ้าตรวจตราจริงๆต้องไปดูที่ห้อง CCTV ห้อง CCTV สุด ไม่กลัว เมื่อกี้กำลังจะหนีเลยเพื่อน คือความจริงอ่ะไม่ใช่เลยหรอกคือผมแบบกำลังคือเห็นสีชมพูเข้ามาแล้ว ผมไม่รู้ว่าเขาจะมาฆ่าเราอ่ะ คือแบบเขามาคือเขามาเลยอ่ะคือผมกำลังจะหนีแล้วเนี่ยแต่ หนีไม่ทัน สีชมพูอ่อน ใช่ไหม อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ ปาบ ดาวตก เหลือเวลาอีกเหลือเฟือ ตายไหม ไม่ตาย โหรอด รอด สีน้ำตาลตายนั่นก็คือศพของหมีเอง ศพของเรา เราเป็นหมี เราเป็นหมีเราเป็นหมี เราเป็นหมีนะเราเป็นหมีเราเป็นหมี เพื่อนไปบวชสีชมพูอ่อนเลยไว้พิงค์ ถูกต้องแต่เป็นสีชมพูอ่อน ทุกคนต้องโหวต สีชมพูอ่อน อ่ะ โหวตโหวตโหวต โหวต เว้ยอันนี้คือฐาน นะ อันไหนนะที่แบบ อุ๊ย โอเค เกมจบแน่ ใช่ไหม ใช่ไหม สุดยอด <laughs> โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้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 งกุ้งกริ๊งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย